ชีวิตเด็กหอปะนั่งกินบุฟเฟ่อยู่ตอนนี้4 ทุ่มกว่าแล้วหอปิด4 ทุ่มครึ่งก็คือต้องรีบกลับตอนนี้เท่าไหร่นะ4 ทุ่ม 14 4 ทุ่ม 14พอปิด4 ทุ่มครึ่งแล้วคือต้องเข้าประตูมอใช่ป่ะเราก็ต้องวิ่งไปถึงหอนะทุกคนแล้วก็แบกทิชชู่ด้วยโอเคเจอกันว่าจะทันไหมวันนี้ go go เหลือ2สถานีทุกคนห้างตรงเนี้ย2สถานีเจอกันเมื่อกี้คือวิ่งสับมาแล้วนะ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอ เฮ้อ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วจะถึงแล้ว10 นาทีสุดท้ายสู้ไม่สู้
นิดหน่อย
10 นาทีสุดท้าย
4 ทุ่ม 21
เฮ้ยดูเขาไม่เห็นรีบเลยสักคนดูดิ เขาไม่เห็นรีบเลย
ไม่มีใครรีบหรอกมีแค่เราเนี่ยแหละรีบ
เจอคนร่วมกระบวนการแล้วเนี่ย
กูรักมึง กูก็รักมึง
อะไร
อะไรอะไรกันพี่ กูอะไร
ไฟแดงเนี่ยเราต้องข้ามเราไปตรงนู้นนะ
อ๋อ
หอน
法律或者是不法律，但是我不喜欢。
ไป2 วิไป go go
那你们跟他去。
ดูดิ วิ่ง
เอานะ
ทำไมอ่ะ
快点
ดูดิ จะอ้วกแล้วเหมือน
ขอโทษเลย
บอกว่าเร็วหน่อย พูด นี่คือคนร้ายมันไม่ยอมให้เราวิ่งดูดิ บ้า
มันก็จับ
谁是有病啊？
ไม่ใช่
我是
谁是有病？
没
我说太鱼ไอ้ต้นมึงอย่าวิ่ง
谁有病？
我是说有病。
慢点，保不住了。
โอ้ย1 นาทีเอง
เราปีนเถอะเราปีนเถอะ
ป้าไปดิ เรามาถึงตอน31ในที่สุดก็มาถึงแล้วทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาตอน4 ทุ่ม
4 ทุ่ม 32
4 ทุ่มเราคือตอนเข้ามา4 ทุ่ม 31ตอนนี้4 ทุ่ม 32
啊，是不是爽爽？
เออ เหนื่อยมากวิ่งมาเนี่ยโอเคแต่ก็เข้ามาอย่างหวุดหวิดแหละผ่านไปได้ด้วยดีโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้ว